โอ้ย โอ้ยบรรยากาศดีๆแบบนี้เราเซลฟี่ดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะติดรูปใครเนี่ย เออไม่มีเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเด็กยิ้มปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนแนะนำตัวเองนะว่ามาจากโรงเรียนเด็กยิ้มจังหวัดอะไรกันบ้างเริ่มจากหนูก่อนเลยจ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อณชริยาอาภาพรมาจากโรงเรียนเด็กยิ้มที่ภูเก็ตค่ะ
จ้ายินดีที่ได้รู้จักนะนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชายด้านหลังเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อทาวินอัธรสครับมาจากโรงเรียนเด็กยิ้มสาขาเชียงใหม่ครับ
ยินดีที่รู้จักนะนั่งลงได้จ้ะ
ครับผมครับ
อ่าแล้วก็นักเรียนแลกเปลี่ยนคนสุดท้ายแนะนำตัวเลยจ้า
ค่ะคุณครู สวัสดีค่ะหนูชื่อสมาวันจันโอรสมาจากโรงเรียนเด็กยิ้มสาขาขอนแก่นค่ะ
จ้ายินดีที่รู้จักนะนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณครูจะมาอธิบายเรื่องการกำเนิดของฝนนะคะถ้าใครยังไม่มีสมุดสามารถนำมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ไปลอกลงสมุดนะ อ่ะมาเริ่มกันเลยเนาะการกำเนิดของฝนนะถ่ายไว้เลยนะคะ จะมีกระบวนการหลายอย่างเลย
ช้าๆนะครับคุณครูผมถ่ายไม่ทันอะแบตใกล้จะหมดแล้วด้วยครับ
ได้เลย การกำเนิดของฝนนะคะมีหลายปัจจัยมากๆเลยทุกคนอาจจะยังไม่รู้ และ
ปีปี
ผีอะไรสวยขนาดนี้เดี๋ยวได้โดน นี่ฉันว่าโรงเรียนนี้มันแปลกๆนะว่าไหม
ฮะเธอก็เจอเหมือนกันเหรอ พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยอ่ะ
เฮ้อแปลกที่โรงเรียนนี้เขารับเธอเข้ามาเรียนนะสิ
โอ้ว่าเหรอ
ก็มาสิมา
โอ้ยพอเลยพอเลยคนจะเซลฟี่ออกมาเซลฟี่กันมา
เอาพอแล้วพอแล้ว ลงไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่าฟองน้ำไปด้วยกันไหม
ไปไปไป
รูปกำลังสวยเลย
ไปแล้วหาอะไรกินแล้วหิว
โหรูปนี้สวย โอ้ยรูปนี้ตลกจังเลย เอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ ทำไมมีสี่คน คือ ใครอะเนี่ย
คุณพ่อค่ะ หนูสบายดีค่ะ อีกสองสามวันก็กลับแล้ว ปีนี้มีนักเรียนแลกเปลี่ยนสามคนค่ะ นิสัยก็ดีอยู่นะคะ เปล่านี่คะคุณพ่อ คนไหนคะ อะอะไรนะคะคุณพ่อ ไม่ไม่ไม่มีใครนี่
ฉันว่านะโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรแปลกๆแน่เลย
ใช่ใช่ดูรูปที่เราถ่ายเซลฟี่กันสิ ติดใครก็ไม่รู้
เนี่ยวิดีโอที่ฉันถ่ายคุณครูอ่ะก็ติดใครก็ไม่รู้เนี่ยนั่งอยู่ข้างในฟองเนี่ยตรงเนี้ย
เมื่อวานหนูคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อก็ยังบอกว่ามีเพื่อนนั่งร้องไห้อยู่มุมห้อง ทั้งๆที่จริงแล้วหนูอยู่คนเดียวด้วย
โอ้ยน่ากลัว
เราหนีกันดีกว่าไหม
อ้าวคุยอะไรกัน อีกครึ่งชั่วโมงเข้าเรียนนะ
เหมือนเราจะเจอผีค่ะคุณครู
ไร้สาระ พูดดีๆนะ มันจะมีได้ไงผีที่โรงเรียนนี้
เอ๊ะแต่คุณครูก็ไม่น่าจะโกรธขนาดนี้นี่ครับ
หยุดพูดเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ อย่าทำให้โรงเรียนเสียหาย
แต่ว่า
ลมเสียจริงเลย
ทำไงกันดีอะ
เฮ้ยเก้าอี้เลื่อนได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย
เล่นได้ยังไงอะ นี่ถ้าเป็นวิญญาณที่เราถ่ายติดอะแสดงตัวด้วย
เธอต้องการอะไรอะบอกมาเลยเดี๋ยวพวกเราจะอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ เออเออขอบใจขอบใจไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังนะ
เป็นไงกีตาร์ได้เรื่องไหม
ได้สิได้สิไอโอมอ่ะมันบอกว่าคุณครูแพรเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ใจดีแบบนี้
แล้วไง
คุณครูแพรเป็นคนที่เจ้าระเบียบแล้วก็เคร่งเรื่องเรียนมากแม้กระทั่งลูกสาวตัวเองอ่ะคุณครูแพรก็ยังเคี่ยวเข็นเพื่อจะให้ลูกอ่ะได้คะแนนดีๆ
แค่นี้ก็ทำผิด แม่เป็นครูนะ ทำไมหนูไม่ตั้งใจเรียน
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ หนูตั้งใจทำแล้วค่ะ
นี่เหรอตั้งใจทำเลขแค่นี้ก็ทำไม่ได้ หืมน่าจริงๆเลย
วันหนึ่งลูกสาวครูแพรสอบตกคุณครูแพรเลยโมโหมาก
นี่เหรอผลการเรียน หนูทำได้แค่นี้เองเหรอ
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ หัวหนูไม่ดี หนูเรียนไม่เก่งจริงๆ
หนูจะหัวไม่ดีได้ยังไง แม่เป็นครูนะ อย่ามาอ้าง มานี่เลย
แม่คะหนูขอโท
จะตั้งใจเรียนหรือยัง
ษ หนูขอโทษ
ฮะ
ตั้งใจแล้ว
จะตั้งใจเรียนหรือยัง
ตั้งใจแล้วค่ะ หนูขอโทษ
อย่าบอกนะว่าครูแพ้ ลูกตัวเอง
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ลูกสาวคุณครูแพรทนแรงกดดันไม่ไหวเลยหนีออกจากบ้านแล้วไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วที่แปลกไปกว่านั้นนะไม่เคยมีใครไปงานศพของลูกสาวครูแพรด้วย เข้าไปก่อนเลย
นี่เธอต้องการอะไร พูดกันดี
ใช่ นี่ถ้าเป็นห่วงอะไรก็ปรากฏตัวขึ้นมาพวกเราจะได้ช่วยนะจะได้ไปผุดไปเกิดกันสักที
เอ๊ะพี่วันเขาปรากฏตัวในภาพถ่ายนี่ใช้โทรศัพท์พี่วันถ่ายสิ
ๆเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ถ่ายเลย
ไม่มีอ่ะ ไม่มี กีกีตาร์เขาอยู่หลังเธอ
ถ่ายถ่ายถ่ายเยอะๆเลย
เขาเขาจับประตูอ่ะ เหมือนจะออก
เอ้าเราก็ออกสิ ขอโทษนะครับ
นี่นี่นี่เขาอยู่ตรงบันได
ตามเข้าไปเลย
เขาจับกลอนประตูอีกแล้วอ่ะ
เอาน่าจะเข้าไปอีกแล้วอ่ะก็เปิดเข้าไปเลยแล้วกัน
เอ๊ะนี่ห้องพักครูแพรนี่
เขาเขาจะเข้าไปทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะ หายไปแล้วอ่ะ ไม่มี อยู่ไหนนะ ต้องอยู่ในตู้แน่เลย กีตาร์ไปดู
เฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
ก็เธอเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวอ่ะหรือจะเอากระโปรงมาใส่ฮะ
โอ้ยก็ได้
ไปเลย
เออเออจริงๆด้วยอ่ะ
การเข้มงวดกับลูกเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องไม่ทำให้ลูกกดดันมากเกินไปนะครับ เพราะเด็กแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากัน เราจึงควรใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นเหตุผลหลักนะครับ
ไม่ครูไม่ยอมให้พวกเธอพาลูกสาวครูไปไหนเด็ดขาด
คุณครูคะ แต่เราต้องประกอบพิธีทางศาสนาให้น้องเขานะคะ นั่นนั่นไงมาแล้ว
น้องดาว น้องดาวลูกแม่ อยู่ไหนลูก น้องดาว
คุณแม่ค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะ หนูอยากไปผุดไปเกิดแล้วค่ะ
คุณครูแพรค่ะ ลูกสาวครูแพรบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาอยากไปผุดไปเกิดค่ะ
โถ ลูกแม่ แม่รักหนูนะลูก
หนูก็รักคุณแม่ค่ะ ถ้าชาติหน้ามีจริง หนูขอเกิดเป็นลูกคุณแม่อีกนะคะ
ถ้าชาติหน้าหนูเกิดเป็นลูกแม่อีกแม่สัญญา แม่จะไม่กดดันหนูเรื่องเรียนอีกแล้ว น้องดาวเก็บขวดดีๆระวังรถนะลูก
ค่ะ คุณแม่ เอ๊ะ อะไรอ่ะ
น้องดาว อะไรเหรอลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ซองสีน้ำตาล ไม่รู้ข้างในมีอะไร
ไหนลองเปิดดูสิลูก
คุณแม่คะเงินค่ะ เงินเต็มเลย
น้องดาว จริงเหรอลูก ไหนแม่ดูสิ จริงด้วย
คุณแม่คะต่อไปนี้พวกเราจะรวยกันแล้วค่ะ มีบ้าน มีรถ
ไปเที่ยวรอบโลกกันด้วย
เย้
นี่ฝน แกลองนึกดีๆดิ แกเอาเงินค่าเทอมวางไว้ไหนอะใจเย็นดิ นึกอยู่ ทำไงดีอะแกลองโทรหาแม่ดิ เออเออได้ได้ได้ คุณแม่คะหนูทำเงินค่าเทอมหายค่ะ หนูขอโทษค่ะ ได้ค่ะ หนูจะลองหาดู
เราจะรวยกันแล้วนะลูก วันนี้โบกแท็กซี่กลับบ้านเลยเนาะ
หนูเอาเงินใส่ซองสีน้ำตาลแล้วก็ถือมาด้วย ไม่รู้ทำตกตอนไหนค่ะ ค่ะคุณแม่ ซองสีน้ำตาลใหญ่ด้วยค่ะ แล้วหนูจะทำยังไงดีล่ะคะคุณแม่
น้องดาว สงสัยซองเนี้ย ต้องเป็นของเขาแน่ๆเลยลูก
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคะคุณแม่ บ้านเราก็ยากจนนะ
เราคงต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ดีที่สุดลูก
คุณแม่ว่าไง คุณแม่ให้แจ้งความ
ใช่ซองนี้หรือเปล่าคะที่ตามหาอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไหนไหนไหน เฮ้ยแกเงินอยู่ครบด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยแกเรามีเงินจ่ายค่าเทอมแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหลังก็ถือระวังระวังด้วยนะคะ เงินเยอะด้วย
ค่ะ
เงินอาจจะบันดาลทุกอย่างให้เราได้ แต่ไม่สามารถบันดาลความสุขที่ออกมาจากจิตใจเราได้นะครับ ความดีเท่านั้นที่จะบันดาลความสุขที่แท้จริงให้เราได้
ปลาฉลาม นี่แมงกะพรุน
มือที่คอยไกวแปล มือที่จูงเราเดิน